เ yeah. Hello e v ฮัลโหล y e v e r ทุก d y วันนี้มาเป็นช่างจำเป็นนะโอเคอยากอยากตัดทรงสกินเฮดค่ะดูความกระด <Yeah. S 1> มมุง <laughs> One time since I have Ooh. this. ทรงผมใหม่ง่ายดีนะทุกคนทรงเนี้ยได้ทรงเดียวนั่คือทรงนี้แหละเป็นครั้งแรกนะที่เราจับแบตเตเรียนตัดผมฉันไม่กิดว่ามันหไยปน,นี้นะคะ Mm. You enjoy doing this? Mm. Enjoy rồi. Mm. I thought you Nếu, nếu có nó about bảo Yeah. Mm. Thank you. How are we going? I think battery low now. Yeah, I think so. <laughs> battery low, tap me off. Battery low now, not Yeah, I'll stop it then. i put on charge. <laughs> battery, <one. laughs> That's it. เกือบเสร็จแล้วโชว์โชว์ได้แค่น <<|so|>> ี้ได้แค่นี้แบตเตอรี่หมดเดี๋ยวชาร์จแบตเตอรี่แล้วก็ตัดใหม่อีกรอบนะทุกคนมีแบบนี้ด้วยเกือบเสร็จแลย